อีกกี่คน
Shut down. Enemy double kill. Enemy triple kill.
พลังมังกร
Onslaught.
ฉีกให้เป็นชิ้น
อะโหลอะโหลอะโหล yo what's up เดย คืออะไร <laughs> เอาโอเคก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะมาวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง 151 ช่องนี้ช่องเดียวช่องเดิม วันนี้ก็มากับ Aoi นะครับ หรือว่าอ้อยนะ ที่เรียกกันอย่างติดปากไปแล้วนั่นเองสำหรับตัวนี้สรรพคุณก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะนะครับ เรียกได้ว่าเป็นยาสามัญประจำ rank นะ เมื่อไหร่ที่คุณอกหักจากฮีโร่ tier B tier A เธอคนนี้พร้อมรักษาใจคุณเสมอ ขอแค่หยิบมาเท่านั้นแหละ แต่ต้องเล่นเป็นด้วยนะ
ฉีกให้เป็นชิ้น
<laughs> เอาโอเคมาครับ ตานี้ก็เริ่ม buff แดงนะ เอาอีกส่วนใหญ่ก็ผมเริ่ม buff แดงนะครับ คนอื่นยังไงไม่รู้นะ แต่แบบมองว่าตัวมันแก๊งเก่งดีอะแค่มี buff แดงก็ไล่เก็บได้แล้วนะครับ นี่ไง อย่างนี้เป็นต้น อะไรอย่างนี้เป็นต้น น่าจะไม่ได้เอา flicker มานะครับ ขอเช็คแป๊บ โอเค ถั่วต้วม บิแจนตัวนี้นี่มันสายระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอนนะครับ มันเล่นสุดแน่ๆ น่าจะต้องระวังเขาดีๆเลยนะ ตะกั่วแว้นนะครับไอ้นี่ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ พอมีเวลาเราก็ไล่ฟาร์ม buff ไปให้ครบนะ จริงๆจะทิ้งตัวเล็กไว้สักตัวก็ได้นะครับ แวะไปแท็กกลางแล้วก็วนไปฟ้าเลยก็ได้ กลับมาค่อยมาเอาไอ้ตัวที่เหลือ ก็ไม่ผิดนะ แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมเป็นประเภทที่ว่าเอาสุดนะ เอาหมดไว้ก่อน
กรงเล็บของฉัน
คือถ้าทีมเขาแทงสวนมาที่ buff ฟ้าเราเงี้ย ผมก็มีสิทธิ์โดนเวทสูงนะ แต่ก็เป็นความโชคดีเหมือนกันครับที่ทีมเขาไม่ได้มาบุกเนาะ น่าจะเกรงกลัวบารมีทีมเราอยู่แล้วจริงๆอะ อ่ะ ฟาร์มไปนะครับ จะเสร็จละ อ้อยนี่ถ้าสังเกตดีๆ คือตัวมันไม่มี stack เป็นตัวที่ตีช้าตัวหนึ่งเลย ผมว่าช้าเกินด้วยนะ มันควรจะต้องมี stack ไว้อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งก็เก็บง่ายอยู่ พยายามอย่าปล่อยให้ตัวมัน stack ว่างนะ ไม่งั้นฟาร์มช้าแน่นอนไอ้นี่ โอเค ฟาร์มเสร็จก่อนที่มังกรจะเกิดนะครับ ตรงนี้ก็มารวมตัว Assemble แก๊กเปิด map หน่อยเพื่อน โหอยู่เป็นดง อยู่เป็นดง อยู่เป็นดงกงดิบ เฮ้ย ได้เปล่าเพื่อน ดีๆเด้อ ดีๆเด้อ มาดิ เคเขาให้ แต่ว่าโอเคได้อยู่ครับตรงนี้ รอเลี้ยวรอจุย แต่ว่าก็เป็นทางด้านหมาแพนดี้เก็บ Abyssal Dragon ไปได้ งั้นผมขอโยกไปเสิร์ฟ buff ฟ้าหน่อยละกัน เดี๋ยวรอนะครับ เมื่อกี้เห็นแพนด้าเหมือนเลือดจะไม่เต็มหลอดนะ เผื่อได้ลุ้นเล่นกับเขานะครับ นี่ไง
ไม่ว่ายังไง
ฟาบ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 ลำคีบหมด
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
รอตีแป๊บ โอเค ใส่ครับ จังหวะนี้ผมจะสวน เอาให้แล้วไง
พลังมังกร
เอาให้แล้วไงไปแล้วจ้า โอเวอร์เกิน โอ้โห อ้อยนี่มันไม่ถูกชะตากับแพนด้าจริงๆนะ ไม่ไหวนะครับ ปิดไม่ลงเฉย เกิดอาการหน้ามืดเล็กน้อยนะครับ ขอบจอ ขอบจอมืดจัด โอ้แทบวูบ ผมงงมาไม่ไหวเฉยเลย แพนด้าเลือดไม่เต็มด้วยนะครับ skill ก็แบบช้ากว่าผมอะแต่เหมือนว่า ulti เขาจะมาทันนะ ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มหาของต่อไปนะครับ เลิกห้าว ตรงนี้เปิดค่อนข้างเสี่ยงเลยนะ ถ้ามีทีมเขามายับยับดูนี่อันตรายครับ แต่ดูแล้วว่าแบตเตือนไม่ใช่ทีมเขาอยู่บนเยอะนะ ฮึบ โอเคสวย ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำให้ไล่ฟาร์มเลยนะครับ เลิกบวกเลิกห้าวได้แล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวของจะตามไม่ทันจะข่วนแพนด้าไม่เข้านะครับ พอโดย base พื้นฐานมันนะผมว่าอ้อยสู้แพนด้ายากนะ ถ้า 1-1 นะครับ เพราะฉะนั้นก็หาของก่อนดีกว่าเรา
ขนมนี่สำหรับไอริ
โอ้โห
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
โอ้โหฟาร์มยังลำบาก ฟาร์มยังลำบากแล้วจะเอาอะไรไปสู้ ขอเสียงหน่อย ไม่ไหว ตัวเล็กผมก็ยังไม่ได้อะเอาดิ เฮ้ยแต่เหมือนทีมเราจะมาปิดสวยนะครับ ช็อตนี้ต้องได้สักตัวแล้วนะ โอ้ทีมเขาก็มาเยอะเหมือนกันว่ะกลายเป็นทีมผมเสียซะงั้น เอาดิ โอ้โห ฮาครับช็อตนี้ เสียหมด โอเค เฮ้ย มาเล่นช็อตเซอร์ไพรส์ โอ้โห บึ้มบั้ม จังหวะนี้ ulti ออกมา หนีให้ไว ฟึบ จุกหลบแย้ โอ้ ไปไหนก็ไม่รอดนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าการเงินมีปัญหา ใส่ชุดอะไรไปหาใครดี ไปแล้วจ้า ป้อมล่าง ไม่ไหวว่ะน้อง พี่ไม่ไหวแล้วว่ะน้อง หาตังค์ด่วนๆ อย่า หาตังค์ก็ยังลำบากนะครับ ตอนนี้แบบเถียงโคตรยาก ดูดูนู่นนั่นจะมาอีกแล้วนะ จะมาอีกแล้วนะ อย่าขอ โอเค ฟ้าตัวนี้เราได้นะครับ จะเอาผมจริงไอ้นี่ ให้ได้หายใจหายคอบ้างเถอะ เอาเล่นกันอีกแล้ว ทิ้งเพื่อนไม่ได้ซะด้วย <laughs> อ้าว กด auto โอเค ได้อยู่มั้ง เฮ้ย ตกใจหมดนะครับ ล้อเลี้ยว ไหลเป็นน้ำเลยว่ะ อ่ะ อันนี้เหมือน timing จะมาพอดีนะครับ ว่าจะแวะเอามังกร แต่นี่มันแหลมจัด โอ้โห ulti หลุด map เอ้า ไอ้นี่หลุดกว่ามาตรงนี้ได้ยังไง อ๋อ น่าจะโดนแก๊กดึงไปนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขา flicker เข้าไปนะครับ โหแต่ว่าโอเมนโดนผู้บ่าวหัวส้มมากระบองทุบล้มเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือป้อมไหลนะ ถ้า ยูเอไม่ไปช่วยกัน ผมว่าน่าจะไปอีกอ่ะ อันตรายนะครับ ไอ้บิแจนตัวนี้
ทาจิเหรอ
โอเคอ้าว โดดแพนด้าโดด
เจ้าหมอนั่น
เอาไงดีเพื่อน ต้องใส่แล้วไหม เออ สวย เอา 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 อะไรครับนี่ ลนนิดหน่อยนะครับ เล่น RoV สัก100ตามก็ต้องมีบ้างนะครับ ที่มีอะไรแบบนี้นะ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับลาดเพื่อนมาได้ ก็คือเพิ่งสังเกตสกอร์ตัวเองนะครับ เป็น assassin ที่แบบว่า 6 นาทีมีแต่ assist นะ เพิ่งได้ kill ตัวเมื่อกี้นี่แหละ ฟึบหมุนมาจังหวะนี้เราหันไปโขกหันไปเคกโอเคได้ครับตัวที่2 มาแล้วว่ะ kill เราเริ่มเข้าเนื้อเข้าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ เรียกได้ว่าสดชื่น เล่น assassin ไม่ได้ kill มันแบบ หดหู่หัวใจยังไงไม่รู้นะครับ มันต้องมีบ้างนะ ตอนนี้เรียกได้ว่าช้ามาก 7 นาที 2 kill นะครับ เอาไปแต่ assist นะ6ตัว จ่ารู้อ่ะ เอ้ยแต่ผมว่า ไม่แย่นะ กับเกมที่แบบเราโดนกระทืบต้นเกมขนาดนี้นะครับเฮ้ยมันก็ไม่ได้โดนเยอะหรอกเพื่อนเราไหวอะแต่เราอะโดน ผมว่าประคองแบบนี้ก็ค่อนข้างโอเคละ เรื่อง score kill ไม่ต้องไปห่วงมันมากนะครับ พยายามทำเงินให้เหนือเขาไว้ก็ได้แหละ ใช้ได้แหละ ไม่ได้ปลอบใจตัวเองแต่อย่างใดนะ ผมว่าอย่างนั้นจริงๆ แต่ล่างตอนนี้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ บิแจนค่อนข้างเจ็บไม่รอดนะ โดนทิริยิงล้มไป ตอนนี้ทีมผมแบบล้อมจับเต็มกำลังเกิน โอเคครับ เก็บ2 สวยอยู่ เดี๋ยวเราทำเว็บไปเพื่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มาดิ ไอหมี ตอนนี้ผมว่าผมไหวเขาแล้วแหละ หมีแพนด้าเนี่ย แต่เป็นไปได้ก็ไม่ใช่เป้าหมายแรกที่เราจะเล็งนะครับ ไปเล็งพวก carry ยังไงก็คุ้มกว่านะ ไม่ถึงไม่ถึง โอเค เฮ้ย รอเลี้ยวปิดได้ไหมเพื่อน มับเข้าให้ โอ้โห กำลังเดินแคทวอล์กสวยๆโดนกระชากอะ่ะ นึกภาพตามนะครับ แบบผมสะบัดอะ เกินไปเพื่อน มันก็จะแม่น โอเค เดี๋ยวเราโยกมาตรงนี้นะครับ ทำคลิปให้เพื่อนนะ เพื่อนเราหมดล่างจะได้โยกมากลางต่อ แล้วถ้าเราหมดกลางโอเมนก็ไปบนอีก เรียกได้ว่าทีมเขาไม่มีอะไรให้เลือกแล้วจริงๆนะ เฮ้ย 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 โอ้โห ช็อตนี้เอาไปเลย1ไฮไลท์ สวยครับ เราก็แรงแล้วนี่หว่า ตอนนี้ทำเป็นเล่น โอเค เดี๋ยวผมอธิบาย skill อ้อยให้ฟังหน่อยละกันนะครับ แบบเผื่อบางคนไม่รู้นะ stack ส้มมีไว้ทำอะไร มีไว้ตีแรงๆ แล้วก็ตีลด cooldown นะครับ ตัวนี้ก็พยายามเลี้ยง stack นะ อันนี้ผมจะเลี้ยงให้ส้มอยู่หน้าตลอดนะครับ ถ้าแบบทำได้นะ เนี่ยมันจะเข้าไปแล้วแบบเคาะแรงๆได้ มีสิทธิ์ได้ kill สูงอ่ะ คือถ้าเป็น carry ผมว่าโหนไปใช่ปะโดด1ที แล้วก็แบบเคาะ stack ส้มอ่ะ ล้มได้เลยนะ เกมเกิดอ่ะ อย่างตานี้ก็มีอยู่นะครับ ไอช็อตที่ ทำใส่เทลอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะ เรียกได้ว่าแรงจัดนะครับ ผมว่าตัวมันต้องประมาณนี้เลยแหละถ้าเกิดนะ พยายามเอา stack ส้มไว้อยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ fix ว่าต้องทุกครั้งนะ ก็ดูตามสถานการณ์ มีโอกาสก็ทำไว้นะครับ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
น่าจะจังหวะนี้แหละมั้งที่ผมทำใส่เทลอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวผมทำให้ดู ขอเรียง stack แป๊บหนึ่ง แต่ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไป รอขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมีจังหวะเราก็จะแบบ มันจะมาเองอ่ะ เล่นบ่อยๆเดี๋ยวรู้ครับ นี่โอเค ผมเลี้ยงไว้แล้ว
ฉีกให้เป็นชิ้น
น่าจะได้ใช้เร็วๆนี้แน่นอน ไป ฟืบฟืบโบ๊ะเคาะหนึ่ง ulti ออก เรียบ เกมนำนี่บอกเลยว่า combo นี้หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับสำหรับ carry ที่โดน <laughs> เอ้ย เอ้ย ตัวเดียวเสี่ยวยกตี้หรือเปล่า เฮ้ย มันเวอร์แล้วไอบิแจนเนี่ย เอาแล้วโอเมนผมโดนไล่ด้วยนะครับ เฮ้ยหนวดสู้ เอ้า จบจัด โอ้โห เฮ้ย แต่ได้อยู่แล้วนะทำเป็นเล่น โอเค แต่เมื่อกี้ผมโหนฮาไปหน่อย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าทีมเขาได้สวนเราซะงั้นนะครับ คือไถกลางมา2ป้อมนะ แต่ว่าโชคดีที่แบบทีมเราเกิดมาแล้ว อ่ะ ไปลุยกันต่อครับ มันต้องไม่มีครั้งที่2นะเพื่อน ถ้าเราโดนอย่างนี้อีกมีสิทธิ์ทีมเขาได้ของตามเราทันแน่นอนนะครับ แล้วแบบมันจะเล่นยากไง ตอนนี้ 11 นาทีเนาะ เล็งไปที่ object ครับ มองดูแล้วว่าน่าจะ work ที่สุดแล้ว teamfight ก็ไม่ค่อยแน่นอนแล้วนะครับ ทีมเขาไม่ได้แบบของตามเราขนาดนั้นแล้วอะหลังจากที่เขาได้เราไป fight เมื่อกี้ นั่นไง ดูมัน น่ากลัวเกิน พวกกินคนหรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่าเลนล่าง ตรงนี้แก๊กดูส ไม่โดนนะครับ โอเมนยังไง พยายามไล่อยู่แล้วล็อกไปทางด้านรอเรียล โห ค่อนข้างที่จะยากอยู่ เฮ้ย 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 เอาดิ จานบินเอาให้ เอาแล้ว ทีริผมก็อันตรายนี่ว่า ผมลืมทีริไปได้ยังไงวะเนี่ย เทล กับทีริ late game ใครภาษีดีกว่ากันวะ แต่ผมชอบทีรินะ มันแลยิงหมู่โหดดีอะ เอ้า พี่แจนยางแตกนะครับเมื่อกี้ เอาดิ เอาดิ โอ้โห ไปหมดอย่างนี้ ใครเกิดไวที่สุด 10 นาทีบวกยังไงก็ไม่น่าจะทันแล้วนะ คีบเจาะหน้าป้อมขนาดนั้นแล้วนะครับ อาจจะเป็นเทลแอนนาดต่อให้เทลเกิดมายังไงก็ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว จบเลยเพื่อน สวย เอาให้ว่ะ โอ้ ถือว่าจบไวอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องไปเล่น God Slayer นะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าอ้อยของผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับสำหรับตานี้ แล้วเน็ตจะมาหลุดอะไรตอนนี้ โอเคมาละ ไป โหล โอ้โหนึกว่าหลุดไปแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้คะแนนอันดับที่ 4 นะครับ อันดับ 1 เป็นใครวะ เรียบร้อยไม่ทันได้ดูนะครับ หลุด ไม่รู้ว่าใครอันดับที่ 1 ไม่รู้แต่ผมอันดับ 4 อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ